สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมมาเดินนะฮะเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์สี่สิบห้าจังหวัดนนทบุรีนะครับเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะครับกราบสวัสดีปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะลูกค้าก็ ขอให้ลูกค้าเฮงๆรวยๆปังๆแล้วก็อายุ ยืนยืนแข็งแรงทุกๆท่านนะครับก็วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า ผมเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายตอนเช้าคลิปคันนี้เป็นคลิปคันที่สี่ของปีใหม่ผมจำได้นะเพราะว่าผมหยุดไปหลายวันมากเป็นสิบกว่าวันเลยนะครับแล้วก็ได้มาถ่ายรีวิวนะคันนี้เป็นคันที่สี่ของคลิปปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วนะครับหนีไม่พ้นนี่แหละฮะลูกค้ากับ เอส ยู วี Compact นะครับเป็นรถที่ใช้งานได้ดีหนึ่งรุ่นแล้วก็ที่สำคัญมือสองราคาลงกระจายเลยครับสงสารลูกค้าที่ซื้อใหม่มากครับเนื่องจากมันเป็นเรื่องของ Marketing การตลาดนะลูกค้าไม่เกี่ยวกับตัวรถนะนะฮะและที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าหารถที่งบไม่สูงมากนะผมบอกเลยว่าไม่ถึง สองแสน นะครับเดี๋ยวนี้นะฮะปีสิบสองด้วยนะครับนะฮะเป็นรถที่ยังตอบโจทย์อยู่นะครับเพราะว่าเป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลและผมชอบ Captiva อย่างหนึ่งนะเบาะมันจะพับเรียบเลยนะฮะเวลาถ้าเกิดเราพับจากเบาะหลังเป็นรถสำหรับเอาไว้เดินทางเราจะแคมปิ้งอะไรเงี้ยเราไว้นอนในค่อนข้างที่จะสะดวกมากนะลูกค้าเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปดูรายละเอียดแบบชัดๆแบบ take เดียวจบนะฮะไม่มีการตัดต่อคลิปนะฮะลูกค้ากับ Chevrolet Captiva ครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะฮะเป็น สอง ดับเบิลยู ดี เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซล หนึ่ง เทอร์โบนะครับลูกค้าคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยจมน้ำนะฮะแก้มหน้าแก้มข้างประตูทั้งสี่ด้านตะเข็บฝากระโปรงหน้าท้ายนะลูกค้าเดิมโรงงานอยู่นะครับแล้วผมต้องบอกเลยว่า ตำหนิมีไหมมีบ้างนะรถเป็นยานพาหนะที่วิ่งบนท้องถนนนะฮะตำหนิมีอยู่แล้วนะครับลูกค้าอยู่ที่มากที่น้อยนั่นเองนะครับแต่ความสมบูรณ์ของรถก็ค่อนข้างยังสดอยู่และลูกค้าไม่ต้องกังวลนะฮะถึงศูนย์บริการจะปิดไปแล้วนะครับแต่อะไรแล้วก็ ช่างที่ดูแลรักษาค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะและเขาเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับระบบเป็นดีเซลปกติดังนั้นการ service ค่อนข้างง่ายแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกออนไลน์แต่ที่ผมบอกครับถ้าย้อนไปเมื่อประมาณสัก ห้าหก ปีเนาะที่ศูนย์ปิดบริการตกใจเหมือนกันนะครับ นะฮะตกใจนะตอนนั้นราคาร่วงมากระจายมากเพราะว่าตัวปีสิบสองตอนนั้นยังขายกัน ห้าแสน กว่าบาทนะครับ ห้าหกแสน คันนี้ซื้อใหม่ประมาณล้านกลางๆนะฮะลูกค้านะฮะแต่พอศูนย์ปิดปุ๊บราคาร่วง ร่วงเหลือแค่ สองแสน กว่าเท่านั้นเองนะครับหายไปเยอะมากและก็ราคายังยืนพื้นนะวันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าปี สองพันสิบสอง ที่เป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งถ้าลูกค้าลองเอาไปเทียบกับ ซี อาร์ วี นะครับหรือเป็นพวก Fortuner พวก Pajero นะครับผมบอกเลยว่าราคามี สามแสน ปลายถึง สี่แสน กว่าแน่นอนนะฮะยิ่ง Fortuner ปี สิบสอง ราคายังแข็งโป๊กอยู่เลยนะครับราคายังมี สี่แสน กว่าอยู่ซื้อคันนี้ได้สองคันครึ่งเลยนะฮะสองคันกว่านะครับลูกค้าวันนี้ผมต้องบอกเลยว่าถ้าลูกค้าหารถใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังครับราคาผมเอาแค่นี้พอครับคันนี้เป็นตัว สอง ดับเบิลยู ดี นะฮะลูกค้าเป็นปี สองพันสิบสอง เรียกรหัสตัวถังว่า ซี หนึ่งสี่ศูนย์ ถ้าตัวแรกอ่ะตัวแรกจะเป็น ซี หนึ่งร้อย นะหน้ามันจะคล้ายๆกันนะฮะแต่หน้ามันจะมีกระจังแค่ชั้นเดียวเอาแค่นี้พอครับ หนึ่ แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเชฟโรเลตตอนนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะครับลูกค้าต้องซื้อเงินสดเท่านั้นแต่สามารถยังจำนำทะเบียนได้นะครับลูกค้าต้องซื้อเงินสดแล้วก็ไปโอนเป็นชื่อตัวเองครอบครองไว้สามสิบวันนะครับยังมีสถาบันการเงินหลายที่ที่ยังรับจำนำเล่มอยู่นะลูกค้านะครับเหมือนเดิมนะครับผมส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าใช้จ่ายแล้วก็เล่มทะเบียนผมบังคับโอนนะฮะค่าใช้จ่ายผมออกให้ทั้งหมดนะครับนะฮะลูกค้าตะเข็บรถต่างๆนะฮะยังเนียนนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนไฟใสมากครับลูกค้าดูชุดกระจังรังผึ้งต่างๆนะฮะไม่มีตำหนิเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะ นะฮะถามว่าถ้าดูใกล้ๆนะมันอาจจะมีรอยหินบ้างเล็กๆเนี่ยฮะตามขอบคิ้วอะไรพวกนี้ครับ รอยหินรอยแมลงเนาะเป็นเรื่องปกติฮะลูกค้าแต่ดูรวมสภาพดูรวมยังสวยนะครับผมชอบไฟหน้าอย่างนึงใสมากครับไฟเดิมนะลูกค้าไฟเดิมนะกระโปรงต่างๆเดิมหมดเลยนะครับรถเป็นสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลออกเทาๆนะฮะแต่ในเล่มลงสีน้ำตาลไว้นะครับลูกค้าแต่ไม่ได้น้ำตาลจ๋าเลยนะไม่ได้น้ำตาลทองนะฮะน้ำตาลออกเทามากกว่าแม็กนะฮะเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับไม่ใช่แม็กเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กแต่งมาเป็นยางโยโกฮาม่ายางดอกยังหนาอีกเกือบเกือบนิ้วเลยนะฮะยางสภาพยังดีนะลูกค้ายังไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ ผมบอกได้เลยว่า ยางยังใช้ได้อีกเป็นปีสองปีนะฮะ นะฮะยางสภาพยังดูดีนะฮะรวมถึงไฟเลี้ยวหูกระจกต่างๆนะฮะสภาพยังสดนะครับอันนี้คือเดิมหมดเลยนะปกติบางคันไอ้พวกนี้แตกหมดเลยนะฮะถ้าจอดตากแดดเยอะๆนะครับตะเข็บประตูต่างๆประตูไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ไม่น่าเกลียดเลยนะลูกค้าแต่ราคาเหมือนที่ผมบอกครับราคาตกใจมากครับ ตรงนี้เป็นคราบเหมือนคราบกาวอะครับเดี๋ยวผมจะลองให้เด็กขูดดูให้นะครับน่าจะออกนะผมว่านะครับผมได้มาแบบนี้เลยนะฮะ ขอบแผงรีดน้ำสภาพยังสดนะครับขอบยางประตูนะฮะสภาพยังดูดีเลยนะลูกค้านะครับรวมถึงแหลกหลังคาขอบยางเนี่ยแหลกหลังคาดูนะฮะชายล่างต่างไม่มีเปื่อยไม่มีแตกนะอยู่ครบหมดเลยนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับรวมถึงชุดแผงจิ้งหรีดหน้านี้ให้ดูยางชั้นสองยังอยู่นะฮะกระจกเดิมโรงงานทุกบานนะฮะ กระจกเดิมโรงงานนะครับกระจกของ จี เอ็ม นะฮะถ้าเป็นเชฟจะเป็นกระจก จี เอ็ม หมดเลยนะครับเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับจะมีโลโก้สกรีนไว้นะครับประตูต่างๆคิ้วโป่งล้อนะฮะตะเข็บต่างๆไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับยางยังใหม่เหมือนที่ผมบอกนะพลาสติกซุ้มล้ออยู่ครบหมดนะครับก็จะมีตำหนิตรงแม็กนะฮะมันมีรอยอันนี้มันแก้ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาสีมาแต้มตรงนี้ให้ได้นะครับ เพราะแม็กมันเป็นหน้าปัดเงามานะฮะ เหมือนที่ผมบอกนะครับมันจะไม่ให้มีตำหนิเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับตะเข็บต่างๆเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับกิ๊บล็อกไม่เคยแกะนะไฟท้ายใสมากครับบางคันในไฟท้ายลายงาขึ้นเต็มเลยนะฮะ แต่เจ้าของเขาแกะโลโก้ออกหมดเลยนะปกติมันจะมีโลโก้ถ้าลูกค้าอยากได้เดี๋ยวผมติดให้นะครับมันจะมีโลโก้ Chevrolet Captiva อย่างเงี้ยครับ นะครับ คันนี้เป็นตัว แอล ที นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะฮะไฟทับทิมต่างๆนะครับไม่มีแตกรายงานนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังเดิมโรงงานอยู่ครบทุกดวงตะเข็บกระจกต่างๆนะฮะคิ้วสปอยเลอร์หลังไฟทับทิมดวงที่สามนะครับไม่มีรอยงานนะครับฝาท้ายอันนี้เปิดได้นะลูกค้าลูกค้าบางท่านใช้ Captiva ไม่รู้ใช่ไหมฮะ มีนะครับลูกค้าผมวันนั้นทักทักมาผมลง Captiva ผมเปิดฝาท้ายดูบอกคุณเจตาแล้วผมใช้ Captiva มาเจ็ดปีแล้วผมไม่รู้ว่าตรงนี้เปิดได้นะครับมันต้องเปิดจากด้านในนะฮะมันเปิดขึ้นได้นะกระจกท้ายนะครับ ตะเข็บคิ้วโป่งล้อต่างๆนะฮะเดิมหมดนะครับ ราคาวันนี้ผมบอกครับ หนึ่งเก้าห้าลูกค้าเป็นไปแล้วนะฮะวันนี้นะครับแต่ตอนนี้ราคาค่อนข้างแข็งครับไม่ค่อยลงครับนอกจากรถสภาพโทรมๆครับอาจจะขายกันแสนห้าแสนหกแสนเจ็ดอย่างเงี้ย มันอยู่ที่สภาพครับลูกค้าบางทีรถขนาดนี้ผมไม่ค่อยอยากให้ดูเลขไมล์เท่าไหร่นะฮะมันอยู่ที่สภาพถ้าเราได้เลขไมล์น้อยเราก็โชคดีไปนะครับขอบยางประตูต่างๆสีด้านสวยหมดนะครับ นะฮะสีภายนอกสภาพยังดูดีไม่ต้องทำเลยเลยครับสีสีทุกชิ้นดีหมดนะครับ ภายในต่างๆเดี๋ยวผมพาไปดูภายในครับ พาไปดูภายใน Captiva ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้มาถ่ายตอนเช้าตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยเจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงเช้าแดดพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วฮะเจ็ดโมงเกือบครึ่งแล้วครับแต่อากาศยังเย็นอยู่นะครับ อากาศเย็นอยู่จริงๆผมชอบอากาศแบบนี้มากนะผมอยากได้เมืองไทยเป็นอย่างนี้ทั้งปีเลยนะครับจริงๆไม่อยากให้มีฤดูร้อนด้วยซ้ำครับ แต่ก็เป็นไปไม่ได้นะครับบ้านเราสามฤดูนะครับ มีฤดูร้อนแล้วก็ ร้อนกลางแล้วก็ร้อนมากนะครับฤดูอื่นแทบไม่มีเลยนะฮะ ภายในต่างๆสภาพค่อนข้างที่ยังสดนะครับเบาะต่างๆนะครับพวงมาลัยเดิมนะลูกค้าอันนี้คือเบาะเดิมโรงงานนะครับ เบาะเดิมนะครับสภาพก็ค่อนข้างยังโอเคก็มีหัวเกียร์ครับหัวเกียร์เป็น หนังแต่งนะครับหุ้มมานะครับผมได้มาแบบนี้เลยนะฮะแต่ก็สวยดีนะครับ สวยดีนะครับพวงมาลัยพวงมาลัยเดิมนะครับมีมัลติฟังก์ชันให้นะครับเดี๋ยวกุญแจรถลองเปิดดูเลขไมล์ก่อน ผมขับมาก็โอเคนะฮะเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีหมดนะครับ ไม่ต้องทำเลยเลยไมล์อยู่ที่สองแสน ระบบแจ้งเตือนทำงานหมดนะครับหน้าปัดเป็นหน้าปัดสองชั้นเป็นหลอดสีขาวแล้วนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะลูกค้า นะฮะสภาพดูดีเลยนะครับไม่น่าเกลียดนะฮะชุดงานคอนโซลต่างๆนะครับไม่มีกรอบไม่มีแตกนะฮะประตูต่างๆไม่เคยแกะนะลูกค้าเดิมหมดเลยนะพรมพื้นต่างๆก็ยังสะอาดนะครับรวมถึงบันไดข้างชายล่างต่างๆโลโก้ Captiva ยังอยู่ครบหมดนะฮะรวมถึงชุดแผงประตูนะครับลายไม้หรือว่าลาย Kevlar ต่างๆไม่มีลอกนะสภาพค่อนข้างสดนะฮะ สภาพค่อนข้างสดมากนะครับยังเดิมๆอยู่นะฮะ นะฮะอันนี้ผมเปิดเนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้ผมเปิดฝาท้ายนะครับผมกดเปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายนะครับ นะฮะประตูต่างๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ด้านหลังใหม่มากครับแทบจะไม่มีรอยใช้งานเหมือนเจ้าของขับคนเดียวอะครับ เหมือนมีรอยแต่ฝั่งคนขับอย่างเดียวอะครับ นะฮะข้างหลังใหม่มากนะฮะถุงลมมีสี่ลูกนะครับตัว Captiva นะครับ นะฮะสภาพก็ถือว่ายังโอเคนะครับ หนึ่งเก้าห้าครับลูกค้านี่ให้ดูสติกเกอร์เดิมโรงงานยังไม่เคยแกะเลยนะนี่นี่นี่ให้ดูนะฮะเดี๋ยวฝากเจ้าของใหม่ไปลอกออกด้วยนะครับ เหมือนที่ผมบอกครับใช้แต่ข้างหน้านะครับ แผงประตูสภาพโดยรวมก็โอเคอยู่ครับไม่ขี้เหร่ ไม่ขี้เหร่นะครับเดี๋ยวผมเปิดท้ายนะครับ ที่ผมบอกลูกค้าครับตะเข็บเดิมหมดเลยนะน็อตไม่เคยถูกประแจนะฮะไม่เคยแกะนะฮะเม็ดอาร์คโรงงานยังอยู่ครบนะฮะไม่มีหลุดไม่มีแตกนะครับเพราะว่ารถไม่มีชนท้ายไม่มีชนทุกจุดแน่นอนนะครับเดิมหมดนะคันนี้ผมการันตีงานตัวถังโครงสร้างนะครับถ้าเกิดว่าซื้อไปมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเอามาคืนเลยนะครับรับซื้อคืนนะจ่ายเต็มด้วยครับลูกค้านะครับเบาะหลังแถวที่สามนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะใหม่ทุกคันครับผมได้มาทุกคันใหม่หมดครับเบาะแถวที่สามนี่หนังนี่สดมากครับอย่างกับออกป้ายแดงเลยครับ ใหม่จริงๆนะฮะไม่มีตำหนิเลยครับลูกค้าดูดิ เบาะแถวที่สามนะครับเวลาจะขึ้นก็ต้องพับจากหน้าแล้วก็เหมือนที่ผมบอกครับผมชอบแคปติว่าอย่างคืออะไรนี่ผมพับให้ดูเวลาเขาพับเนี่ยฮะเบาะมันจะเรียบไปเลยครับลูกค้า นะฮะเบาะมันจะเรียบไปเลยนะครับ เวลาเราพับเนี่ยฮะ อันเนี้ยความยาวค่อนข้างยาวมากนะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะฮะผมนอนนี่สบายเลยนะครับเท้าผมไม่โผล่ด้วยนะครับ สบายเลยนะครับพับเบาะแล้วที่นอนปูเนี่ยนอนหลับสบายเลยนะครับ นะค่อนข้างที่จะสะดวกมากครับ Fortuner ยังไม่ได้พับแบบนี้ Fortuner ยังยกปีกขึ้นข้างนะครับ Pajero ก็ไม่ได้เรียบแบบนี้นะฮะยังยกขึ้นสูงนะฮะ นะครับค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ นี่ให้ดูแผงประตูต่างๆนะครับไร้ตำหนิเลยนะครับ ไม่มีแตกลายงานเลยครับสภาพนี่คือเดิมหมดไม่ได้ลงแว็กนะเดี๋ยวลงแว็กมันจะเงากว่านี้อันนี้หนังเดิมนะครับ เบาะหลังมันที่ผมบอกครับรอยนี่แทบไม่มีเลยนะฮะ คันนี้เหมือนมีรอยแต่เฉพาะฝั่งคนขับนิดหน่อยอะครับ นอกนั้นสภาพตะเข็บต่างๆยังเดิมหมดเนี่ยสติกเกอร์ชายพื้นไม่ได้ลอกเลยนะฮะให้ดูนะฮะเนี่ย อันนี้สติกเกอร์เดิมโรงงานนะลูกค้านี่ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ แกะแต่ฝั่งคนขับเหมือนที่ผมบอกครับเหมือนเจ้าของซื้อมาใช้คนเดียวอะครับ แผงประตูยังเดิมหมดนะครับ มีพลาสติกเนี่ยมันหายไป เดี๋ยวผมหามาใส่ให้นะครับพลาสติกครอบ ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ โลโก้ช่องแอร์ต่างๆยังดูดีนะครับชุดโครเมียมกรอบแอร์ยังอยู่ครบหมดนะฮะไม่มีหลุดหายเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ลูกค้าชมนะครับ และครับที่ว่าดีเซลส่วนใหญ่ซื้อแล้วจบลูกค้าคือการดูแลรักษาค่อนข้างง่ายครับแล้วก็อะไหล่ค่อนข้างเยอะมาก รถไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วรถเป็นรถที่ขับดีด้วยครับ วิ่งขึ้นเหนือล่องใต้นี่ลงไปอีสงอีสานนี่คือขับกระจายเลยนะฮะเป็นรถที่ขับดีครับแล้วก็เป็นรถที่ไม่สูงมากเกินไปไม่ต่ำมากเกินไปนะครับ สภาพ ห้องเครื่องสดมากครับไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวตอนส่งให้ลูกค้าผมจะล้างและเคลือบน้ำยาห้องเครื่องให้นะฮะ ดูนะฮะห้องเครื่องแห้งแก๊กเลยฮะ โช้คต่างๆเดิมโรงงานนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกประแจไม่เคยแกะแล้วนะฮะตะเข็บแก้มข้างเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ นะฮะ เดิมโรงงานหมดเลยนะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่ายังโอเคเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องและเป็นเครื่องดีเซลที่เสียงไม่ได้ดังนะ บางท่านเข้าใจว่าเครื่องดีเซลเสียงจะโขกโป๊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 กเหมือนอีซูซุเลยนะฮะไม่ได้ดังแบบนั้นนะฮะตะเข็บต่างๆเนี่ยคือเดิมหมดเลยนะครับคันนี้ถ้าถามผมอะ ผมว่าสภาพค่อนข้างยังสมบูรณ์นะลูกค้าแล้วก็ผมบอกเลยว่ายังใช้ได้อีกหลายปีนะครับและราคานี้ค่อนข้างคุ้มฮะแล้วก็ตอนนี้ซื้อ Captiva ดีอย่างคือราคาเขาไม่ค่อยลงแต่ข้อเสียคือ Marketing Finance เขาไม่รับจัดแล้วนะครับราคาเขาไม่ค่อยลงผมบอกเลยว่าลูกค้าซื้อไปใช้อีก สามสี่ ปีอะถ้าสภาพสดแบบนี้นะขายอะไม่ต่ำกว่าแสนหกแสนเจ็ดแน่นอนครับราคาเขาแข็งมากเลยตอนนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะลูกค้าขอบคุณครับ